โอเคครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง SNiPEZ นะครับ หากคุณกำลังมองหาบริการที่ดีที่สุดใน Roblox ผมขอแนะนำที่นี่เลย Bubble Shop ทั้งบริการ game pass และ Robux บอกได้เลยว่าดีแน่นอนครับ ไปจัดกันได้เลยที่เพจ Bubble Shop ที่มีผู้ติดตาม 50,000 คนขึ้นไป และคะแนนรีวิวสูงสุดถึง 100%เท่านั้นนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox ที่ชื่อว่า Anime World Tower Defense อย่างเช่นเคยนะครับผมที่คลิปวันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าตัวละครอย่างชูนั่นเองนะครับผมถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าผมไม่ได้ดูเรื่องนี้เนาะก็น่าจะชื่อว่า Chu Mushan Lr เปล่านะครับผมเนาะก็มาจากเรื่อง Super Cute นะครับผมบอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้จากที่เราเล่นมา ตัวละครนี้มือใหม่ใช้ดีมือเก่าก็ใช้ได้นะครับในหอก็เล่นได้เหมือนกันเป็นตัวต้นเกมนะครับผมไปฮะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าตัวนี้หายังไง แล้วก็ใช้ buff อะไรดีนะครับผมสำหรับตัวละครชูนะครับผมหาได้จากตู้ของ Dream Banner เลยจะเป็นตัวละครระดับ LR ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวละครมือใหม่อีกแล้วนะครับจะมือใหม่ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมซึ่งตัวละครของชูนะครับเป็นตัวละคร mechanic ใหม่ด้วยนั่นก็คือเรื่องของไฮบริดนั่นเองก็คือวางพื้นวางแอร์ก็ได้นะครับแต่เอาจริงๆแล้วการไฮบริดเนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับผมในพวกของอายโนโคจิหรือจะเป็น ตู้กดน้ำหรือเดนจิอะไรพวกนี้ที่วางพื้นวางแอร์ได้นะครับผมแต่ว่าเป็นตัวแรกกับตัว damage นะครับผมที่เป็นไฮบริดนั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้นะครับตี random นั่นเองนะครับผมเนาะ Buff lead เป็น Fatigue Warrior ครับผมแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับผม buff ที่เหมาะที่สุด เอาไงเดียแรงสุดนะครับถ้าจะเอาแรงสุด TSO ได้เลยTFO ได้เลยครับ Default One ได้เลยอันนี้คือ buff ที่แรงที่สุดนั่นเองนะครับผมแต่อยากเน้น damage อีกได้ TSO มาเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเล่นได้เลย TSO ก็เล่นได้ครับหรืออยากวางถูกๆแบบผมที่ผมใช้หรือตีเร็วแบบที่ผมใช้คือเน้นสแปมเล่นต้นเกมอาคินิสครับมันเล่นได้ทุก buff เลยครับไม่ว่าจะได้ buff ลุงไหนมาเล่นได้หมดเลยนะครับผมไม่ต้องไปรีเยอะก็ได้นะครับตัวนี้มันเล่นได้ทุก buff เลยนะครับ แต่สำหรับผมผมน่าจะเล่นเป็นอาคินิสนะครับเพราะว่า ตัวมันอะนะครับผมเอาไปเล่นต้นเกมได้สบายมากนะครับเมื่อกี้เอาไปลองในหอมาแล้วนะครับผมแต่ว่าหออาจจะยังชั้นไม่สูงนะต้องรอดูชั้นสูงๆนะครับว่าจะไหวไหมแต่ว่าตัวเนี้ยโอ้โหต้นเกมสบายครับผมพูดแค่นี้เลยต้นเกมสบายมากถ้าเป็นอาเคดิตนะเพราะว่าถูกมากตัวราคาถูกมากนะครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับผมอ่ะย้ำอีกครั้งนะครับตัวนี้ได้ buff ลุงกันไหนมาเล่นได้หมดเลยเล่นได้ทุก buff เลยนะครับเล่นได้ทุก buff เลยทั้ง TSO อาเคดิต Fallen One เล่นได้หมดนะครับผมอ่ะไปฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมดีกว่านะครับผมโอเคครับผมตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมมาฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวของชูนะครับผมเริ่มมานะครับถ้าเป็นอาคินิตวาง300อันนี้ทุกคนเห็นไม่ผิดนะวาง300แล้วดูระยะครับอันนี้คือระยะที่เริ่มมานะโอ้โหบอกได้เลยนะครับผม ดีดีดีมากเลยนะครับมือใหม่เล่นได้ผู้เล่นเก่าก็เล่นได้นะครับตัวนี้ตัวต้นเกมสุดๆนะครับผมอ่ะแล้วดูวงครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็น random ของวงอะไรนะแล้วดู circle คือใหญ่มากนะครับใหญ่แบบโอ้โห โอเค วางเลยครับ ตัวละครตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวละครตี random นะครับแต่ผมจะสรุปให้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะก็จะมีตี circle circle คือเท่าวงเลยอะนะครับผม circle วางมาคือเท่าวงเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับตัวนี้ ตีอ่ะ circle อันนี้นะครับจะเป็น circle ของ explosion นะครับผม circle ใหญ่ๆเนาะอันนี้จะเป็นการติด gravity นั่นเองนะครับอ่ะ explosion ต่อนะครับ อันนี้ตีทางตรงอันนี้จะเป็น crit bleed นะครับ จะเป็น crit bleed นะครับอ่ะมีอะไรอีกไหมเอ่ยโอเคนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่ง passive ก็คือ passive ของ flame 2นั่นเองนะครับ ติดไฟได้นะครับ ตัวนี้เผาได้นะครับผมเนาะอ่ะแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นนั่นเองนะครับเหมือนจะไม่ติดนะดวงผม 60%นี่คือไม่ติดเลยเหรอนะไอ้70แล้วอ่ะเนี่ย flame 2นะครับผมตามนี้เลยนะครับ สรุปเลยนะครับว่าตัวของตัวนี้นะครับจะมี crit bleed นะครับผม crit bleed มี gravity มีflame 2นะครับผม แล้วก็มี explosion นะครับ4อันนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะนะฮะแล้ว damage เริ่มต้นมาที่ผมมองว่าไม่แย่นะครับ13,000เนี่ยนะครับผมตีแค่ 3.42 วิ ระยะ 115 นะครับ ไม่แย่เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ อัปเกรดที่ 2 นะครับจะอยู่ที่ 437 นะครับผมบริเวณ 8,842 105 ครับ อัปเกรดที่ 3 นะครับจะอยู่ที่ 546 นะครับบริเวณ 11,052 105 ครับ อัปเกรดที่ 4 นะครับจะอยู่ที่ 582 นะครับบริเวณ 24,314 105 ครับ อัปเกรดที่ 5 นะครับจะอยู่ที่ 655 นะครับบริเวณ2 0 0 0 27,262 105 ครับ อัปเกรดที่ 6 นะครับจะอยู่ที่ 7,208 เอ้ยไม่ใช่7,000 สิแหมพูดกับตัวที่ใช้เงินเยอะเกินนะครับผมก็ 728 นะครับผมราคากำลังน่ารักเลยนะครับผม damage 46,419บวกเลข5ครับ อัปเกรดที่ 7 นะครับจะอยู่ที่ 801 นะครับ damage 72,207บวกเลข5ครับ อัปเกรดขั้นที่ 8 นะครับจะอยู่ที่ 910 นะครับ damage 83,219บวกเลข5ครับ อัปเกรดที่ 9 นะครับจะอยู่ที่ 1,019นะครับ damage 85,469 นะครับผมบวกเลข5ครับ และอัปเกรดที่ 10 นะครับจะอยู่ที่ 1,092 นะครับ damage 110,511บวกเลข5ครับ อัปเกรดที่ 11 นะครับจะอยู่ที่ 1,274 นะครับ damage 144,414บวกเลข5ครับ อัปเกรดที่ 12 นะครับจะอยู่ที่ 1,602 นะครับ damage 1ล้าน เอ้ยไม่ใช่ 1 ล้านสิ 157,676บวกเลข5ครับ หมดแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวชูนั่นเองนะครับผมจะอัปเกรดได้ทั้งหมด 12 ขั้นระยะ 178 ตีเป็น random นะครับตี 34 วิถือว่าเร็วมาก อันนี้คือ buff อาคิดิตนะครับราคาจะอยู่ที่ 9,000 กว่า เท่านั้นนะครับ ก็คือวิธีการเล่นตัวนี้ต้นเกม ตู้กดน้ำอัพ1ขั้นแล้วก็อัพตัวนี้ยาวได้เลยนะครับผมตันแน่นอนและแถมต้นเกมสบายด้วยเพราะว่าตีเร็วครับระยะเยอะครับแถมตี DoT ตั้งแต่ต้นเกมมี cri ด้วยครับ ผมลองกับด่านที่เป็น metal มาแล้วฮะต้นเกมโอ้โหสบายนะครับแต่ว่าได้แหละอย่างที่ผมบอกมันชั้น18นะครับยังชั้นน้อยอยู่ต้องไปลองดูชั้นบนๆนะครับเดี๋ยวจะเล่นแล้วก็เดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ละกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไว้ว่าเป็นตัวละคร mechanic ใหม่นะครับเป็นไฮบริดนะครับผมสามารถวางได้ทั้งแอร์ทั้งพื้นเลยนี่เห็นปะ วางพื้นก็ได้เอ้ยวางแอร์ก็ได้วางพื้นก็ได้นะครับผมอ่ะก็เหมือนพวกเนี่ยตู้กดน้ำอายาโนะอะไรพวกนี้นะครับ ก็มาฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าสมมติว่ามันลดคอร์สอายาโนะมามันจะเหลือเท่าไหร่จาก 9,998 นะครับ ปุ๊บ อ่ะติดลดคอร์สยังติดแล้วเนาะ อ่ะติดแล้วฮะ เหลือ 7,000 กว่านะครับผมเอาใหม่เมื่อกี้อาจจะมีจังหวะกระพริบนะฮะ อ่ะติด buff leader ปุ๊บ นะครับก็จะอยู่ที่ 7,600 นะครับผมสำหรับตัวนี้ถูกมากนะครับถูกมากจาก 11,000 เหลือ 7,600 นะครับผมแต่เอาจริงๆแล้วเราไม่ได้วางอายาโนะต้นเกมหรอกครับเราน่าจะวางต้นตัวชูต้นเกมก่อนนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ติด buff อายาโนะแล้วเรียบร้อยนะครับผมจะ damage อยู่ที่ 1,200,000 นะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็น buff ของอามุนะครับ damage นะครับจะอยู่ที่ 2.83M ระยะ 250 นะครับและสุดท้ายครับ buff ของเซนคู่ จะเท่าไหร่อ่ะ มาเดี๋ยวรอ buff เซนคู่ติดสักครู่หนึ่งนะครับ ปึ๊บอ่ะติดแล้วเรียบร้อยนะครับผม damage จะอยู่ที่ 3,690,000 นะครับผมตามนี้เลยนะครับแต่เห็น damage ประมาณนี้นะครับบอกได้เลยว่าตัวละครนี้โอ้โห อ่ะ 100M คือ ระเบิดเหมือนกันนั่นน่ะนะครับ ถ้าเป็น TFO น่าจะแรงกว่านี้นะครับผมอันนี้ขนาดเป็น TFO คีบีดยัง 10M เลยทุกคนถ้าเป็น TFO หรือ TSO เนี่ยโอ้โหแรงระเบิดนะครับผมแต่ว่านั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปผมเอาอาคิริสมานะครับเพราะว่าจะเอาลดคอร์สเพื่อมาเล่นต้นเกมนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่จริงๆ TSO กับ TFO ราคาก็ห่างกันมากไหมก็ห่างกันเยอะอยู่นะครับผมอ่ะแต่ว่ามันก็ได้ทั้งคู่นะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวละครอย่างชูนะครับผมแนะนำเลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่หัดเล่นเกมนี้นะครับตัวละครโคตรมือใหม่ meta มือใหม่มากๆนะครับผมมี cri มี element ให้มีแอร์วางแอร์ได้ตั้งแต่จบนะครับผมได้ตัวนี้มาเริ่มเล่นจบเลยนะครับผมไอด่าน Smoker อะไรอย่างนี้น่าจะไม่ติดปัญหากันนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมที่คลิปต่อไปทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ